ท่านอีกคลิป การเที่ยววัด ฟูชิมิอินาริไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะครับเห็นบอกว่าเป็นวัด ฟูชิมิอินาริ อยู่เขต เกียวโตประเทศญี่ปุ่นวันนี้ Toy Kuwan มาแล้วครับเคยมาครั้งหนึ่งถ่ายบันทึกไว้อยู่ อ่าแต่วันนี้มาก็ถือว่ามา อ่า อ่า ย้อนวันวานอ่าดูคนนะครับนี่ เมื่อกี้อยู่ที่ป่าไผ่คนก็เป็นแสนแล้วมานี้คนก็เป็นแสนอีก เยอะ มาคนเยอะจริงๆไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะมากเลยทุกท่านดูนะครับ ดู คือเสาพวกนี้เนี่ย เขามีความเชื่อนะครับความภาษาญี่ปุ่นคนอันนี้แต่ละคนสร้างไม่เหมือนอันนี้นี่คนสร้างถวายนะครับสร้างบริจาคกันแล้วกัน คนหนึ่งก็สร้างบริจาคอันหนึ่งสองอันแล้วแต่ แรกเริ่มเดิมทีจะมีคนสร้างอยู่อันเดียวแต่พอหลายๆ พอสร้างแล้วได้ประสบผลสำเร็จเขาก็สร้างต่อเรื่อยๆเลย อ่าเขาก็สร้างต่อเรื่อยๆเลยถามว่าครอบครัว Toy Kuwan อยู่ไหน อ่าครอบครัว Toy Kuwan อยู่ไหนเดี๋ยวดูนะครับทุกท่านครับเสาเยอะมากเลยหมายถึงการบริจาคคนบริจาคเยอะเห็นไหมครับ เดินไปเยอะไกลเหรอครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับแล้วก็ ถามว่าครอบครัว Toy Kuwan อยู่ที่ไหนแอน แอนแอนนี่แหละครับ <laughs> ครอบครัว Toy Kuwan อยู่ไหมขอเสียงหน่อย <laughs> ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย ครอบครัว Toy Kuwan อยู่ไหนขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย <laughs> ดาวแดง <laughs> วันนี้ดาวทองเสื้อเหลืองดาวทองเอ้ยเสื้อแดงดาวทองมา พลิ้วสะบัดอยู่ที่ วัดเอ่อวัดอะไรนะมาลี
ฟูชิริ อินาริ
ฟูชิริอินาริว่าอย่างนั้น <laughs> ชื่อญี่ปุ่นจำยากมากเลย ฟูชิมิอินาริ ประเดี๋ยว เข้าไปเรื่อยๆผมจะถ่ายอีกนะครับเพราะว่าระหว่างทางก็จะคล้ายๆกันแต่มันไกลแค่นั้นเองนะครับ ทุกท่าน พอปะ เสา เสา เสาที่เขาที่ฐานใหญ่เสร็จก็มานี่ครับอ่าอันนี้เป็นศาลเจ้าเกี่ยวกับวัดหมาจิ้งจอกนะครับเขาเชื่อแบบนั้นนี่หมาจิ้งจอกเนาะอ่าหมาจิ้งจอกเนาะอามารีเนาะนี่นอกนั้นก็จะเป็นเล็กอีกทีนี้ เล็กคนสร้างเล็กก็อยู่นี่แหละครับแล้วแต่ใครจะสร้างเล็กสร้างใหญ่ดู <laughs> เล็กแต่มันเยอะนะ ลึกนะครับสองข้างเลยดู อ่าดูสองข้างเลยครับลึก ผมคงไม่ได้เข้าไปนะครับเพียงแต่ว่าให้รู้ว่า เออ ให้รู้ว่า มันมีเล็กมีใหญ่มีอันเล็กก็อยู่ด้านนี้ <laughs> พูดง่ายๆว่าคนที่บริจาคน้อยก็อยู่ด้านหลังคนที่บริจาคเยอะอยู่ด้านหน้าผมเดาอย่างนั้นนะ เดาอย่างนั้นนะครับดูทุกคนเลย อ่าอันนี้ทางออกนะครับ ส่วนทางเข้าทางนี้ดูเยอะไหมโอ้ทุกท่านมาดูบรรยากาศ บรรยากาศครับ ดูบรรยากาศเขาเขียนอยู่นะครับนี่ อ่า เป็นทางเข้าออกนะครับ แต่พอ อีกฝั่งหนึ่งปุ๊บก็จะ ก็จะ เพราะว่านี่เป็นเขา อากาศจะดีมากเลยครับพ่อนี่เห็นไหมครับนี่ อากาศจะดีมากเลยบนเขานี่ ยอมรับเลยว่าที่ญี่ปุ่นนี่ เขาสร้างวัดสร้างอะไรบนเขาเหมือนไทยแหละ ประเทศไทยแล้วก็เหมือนกันแต่ความเชื่อญี่ปุ่นเขาเชื่อแน่นหนามากเลย เชื่ออย่างอย่าง เอ่อเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ประเทศญี่ปุ่นนี่ทั้งที่ มีความเจริญทางด้านวัตถุเรียกว่าประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่ความเชื่อเขานี่ เป็นที่หนึ่งเลยครับนี่ดู ดูวัตถุก่อสร้างนี่พวกนี้ผมว่ามาเป็นร้อยปีนะ ผมเดาเฉยๆนะดู ดูจากต้นไม้นี่ ดูจากต้นไม้มันขึ้นแบบนี้นี่ แปลว่าต้องเป็นร้อยปีดูเห็นไหมครับนี่ ถ้าใครอ่านภาษาญี่ปุ่นออกก็จะรู้ดู เป็นคราบเป็นตะไคร้เลยจิ้งจอก เมื่อกี้เมื่อเช้านี่เขานิยม กวางเขานับถือกวาง อันนี้หมาจิ้งจอก <laughs> ดูครับหมาจิ้งจอกสองข้าง เมื่อกี้ทางขึ้นก็เห็นหมาจิ้งจอกหลายตัวอยู่ ก็เลยเล่า อ่าอธิบายตามคลิปให้พี่น้องทุกท่านทราบว่า วันนี้ครอบครัว Toy Kuwan มาทริปนี้ ท่องเที่ยวเรียกว่านั่งรถบัสมา เอ่อ ครบและครบแหล่งที่สามอยู่ที่นี่เขาให้ชั่วโมงครึ่ง ก็จะกลับไปไหมครับทุกท่านดูนะครับนี่ อ่าโอเค Toy Kuwan รายงานจาก รายงานจากวัดฟูชิมิอินาริ เขตเกียวโตประเทศญี่ปุ่น สวัสดีครับ สวัสดีครับ